อู้นั่นอ้าปากก็มาท่านใต้อยู่ หนามาท่านหอมมาเถอะ
อู้ลูกพี่เด้อครับผม ลูกพี่เด้ออยู่ไฟให้นี่ให้ให้งัวครับว่าท่าน
มันอยู่
อยู่ไฟให้ยังอ้อดังไฟ โอ้ ต้มบักหอยลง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  อียังก่อนเด้อ
นะ
ฮะแพนด้าแพนด้าแพนด้า
อย่าลงดิอย่าลง
แพนด้าแพนด้าแพนด้า โอ้ ว่าจะอยู่ไฟให้งัว โอ้ ลูกมันมากินนมบ่คือตึง
มันที่หนึ่ง สองเมียง
เฮ็ดยังครับเนี่ยเฮ็ดยังครับ
ต้มต้ม
คือบ่คือบ่เป่าไฟให้มันอันนี้ดีๆนุ่ยโอ้ยหน่อยๆก็เอาไม่นะ
ด้วย โอ้ครับเขาเก็บมาแล้ว
โอ้ จานเดือ ต้มหอย ให้กินได้ไหมเด้อครับเด้อ
อืมคิดว่าใจอยู่
ไว้ทีไปทุ่งหน้ามาพอดีเห็นไอ้หัวหน้าเดือ ดังไฟอยู่ครับ
ไปเกตหน้ายังไปเกตดูเลย
เต็มหอยเลยบ่โอ้ยเต็มหอเลยบ่ <laughs> บ่ได้เต็มหอย
กับเกม
แกมเบียร์คือคือเขาท่าเนาะ
มาเข้ากัน
เขาก็กันยัง
เรา
เขาเขานะ
เรานั่นก็ได้แล้วราคาก็ได้แล้วนี่
โอ้
เป็นบัตรสี
เฮ้ยโทรศัพท์อย่าถือให้มันมาก ได้ยินไหม ลุงเดือสั่ง
เกม
อืม
นี่ยังก็คือไอ้บิ๊กยุดสองมือกันเดินเช็คเกมสองมือละ สวยใต้กับบ้าน
มาเดี๋ยวถ่ายกินหอยกับไอ้ลูกพี่เด้อกันครับ ผ่านมาว่าสิไป มุ่งหลังคาสังกะสีลูกพี่เด้อ พากันมุ่งหลังคาผิด ก็เลยขี่มาว่าสิไปเบิ่งบักแตงโมกันพี่น้องเอ้ย โอ้ลูกพี่เด้อครับผมมีงัวครับผมพี่เด้อโซดาสาว บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย เอองัวเพิ่นออกลูกตัวนึงนี่พันหยังเด้อ
ไปเลย
โอ้ยสีเด้อ หมามันคาบอะไรไปแดกกันนะ
ขับดักหมู
ไอ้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 นี่ลูกผู้ใดนี่สีแดงๆนี่ ฮะ
ลูกพูน
ลูกผู้ใดเด้อ
เออ
นี่ไหมสีแดงนี่
ไปบุญ
ลูกไพบูลย์ขยุงโอ้ลวกกึมตัวนี้ <laughs> ว่าแต่ลูกผู้ใด
ยิงแขวมันรอ
ให้ยิ้มเบิ้งยิ้มเบิ้ง ยิ้มเบิ้ง
ยิงแขวมันรอคือตาย
บอมันบรอเขียวมันหัก
นั่นคือมารอ นั่นคือมารอ
ใจเย็นพี่น้องใจเย็นๆเฮา
เอาไว้กับเพื่อนเขาจะจบ
องวานสี่หาถูกเลย
ไม่กินยังไงต่อ
ไปหนึ่งร้อย
ไปนั่งอยู่หมองไงนั่นวะ
ฮะ
ไปนั่งอยู่กับไอ้หมูรถแมคโคร
ไปศูนย์
ที่เขียวๆไหมหมูอะสร้างข้าม
ไปบ่ นี่คนบ่
แม่นไปร้อนต่อยนั่นวะ อู้เว้ย หัวหน้าเด้อครับผม สุดยอดของเพิ่นอยู่แล้วครับมันจัดหนักครับ บอกหอยลูกน้อยๆเนี่ยเนี่ย
ไมโคร ไมโครด้วยถึงกันหลาย
นะ
ไมโครด้วยถึงกันหลาย
อันนี้ก็อยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลคนหูเก็บเงินมันก็หลายคนหูเก็บเงินมันก็แย่รถพังมันก็ต้องเอาไปซ่อม
แบบนี้
<laughs> อ่า ได้เงินหมดทุกอย่างแหละลูกพี่เด้อ นี่บ่าวน้องก็มาเล่นกันกับไอ้ชีเด้อครับผม ขี่ผ่านมาแวะทักทายกัน
ขึ้นกับแม่
เดี๋ยว สิห่างหายจากโลกโซเชียลเขาสิบ่เห็นหน้าเขาสิจำบ่ได้เด้อเด้อเนาะ
พี่เป็ด
แม่นบ่ เด้อ
พูดใส่พี่เป็ด
มันดังปะนะ ดังคือไอ้พวกไอ้
ห่วยบ่ดังก็ให้เขาเปิดลำโพงเอาก็ได้ตัว ก็บอกพี่น้องเปิดลำโพงเปิดลำแห้งเด้อครับว่าซั่น
มันเป็นมาตุ้มนะสิดังขึ้นมาตุ้มเขา
เออ
พี่เป็ดเรียกยัง
ดังบ่ได้
มามาตุ้มเลย
มาตุ้มเลย
ดีเจมาตุ้มนะเขาดังเลย
คือ คือดังเขาเปิดลำโพงบ่
โอ้เขา จัดปาร์ตี้ดิ
พี่เป็ดไปซูมยังก็ได้เด่น
อ๋อ ปาร์ตี้เซ็ก
โอ้โหน้องเขาเนี่ย
คือปาร์ตี้หยัง
เขาบ้า
อยากนั่งแนวนั้นอย่าไปดัง
ซูมเลย
ดังไฟซับดีก็ดังเลยเห็นบ่เนี่ยครับผมสิเด้อดังไฟก็ดังแล้วครับเนาะเดี๋ยวเตรียมตัวกินหอยครับผม ถามมันสุกไปเลยครับผม เบิ่งครับผมเด็กน้อยทุกมือนี่บ่มีหยังดอก
เอาวะ
คันได้เบิ่งไอ้โทรศัพท์เราอยู่เบิดมื้อ
เอ๊ะภาษาน่ะเขาว่าเออหยังขนมขนมเขาเออหยัง
ไผ
ว่าว่าเขาเออขนมเขาให้ขนมครึ่งหนึ่งครับ
โอ้ยน้ำ
ไผ
ไอ้ที่ใต้มึงมึงสองมือไหม
ป้าว่านนะ
อู้ดิสอง
ไอ้ ว่าว่านะพิตตี้ว่าว่านะ
อ๋อถือคำว่างยากมันบ่
เออ แต่ว่าแค่ขี้มันต้องพงอยู่วะ
เคน้ำพงนะ
บ่แม่นหรอมั้ง
เคไอ้ดินทรายมั้ง
พี่เป็ดตัวใด
เคทะเลทราย
ใต้ดีนะพิตตี้เนี่ย
ตัวนี้
โอ้ยเขามียาดีเนาะเขาก็ตายธรรมดาไปตรวจเข้าไปดอก โอ้นี่เฮาวงการนี่เนาะ
วงการแล้ววงการเอนเตอร์เทน
วงการหมู่เฮาก็ วงการหมู่เฮากินหอย
โอ้โห
หอยเต็มหม้อครับผม
พี่เป็ดได้ยังยัง
พี่เด้อว่า
บ้านทุ่งเนาะตัวนี้
ซุ่มอยู่หลัง
สุกแล้วบ่เด้อ
บ่ฮู้อยาก
เนี่ยตรงด้านใต้ขึ้นนี่ก็
ไอ้พี่ตัวยังล่ะ
หืม
พี่เป็ดไม่ตัวยัง
ดังไฟขึ้น
อืม
ว่าจะดังไฟลง
มันก็ดังไปคืน
ชีวิตแบบบ้าน
บ้านนอกเฮาก็จังซี่แหละเด้อเนาะครับเนาะ
ไป
เป็นจังได๋อยากได้เมียบ่ให้ว่าให้พี่หาเมียให้
เป้า เอาบอย
ตะเคียนบ่หนึ่ง
เฮ้ยพี่เซฟด้วยให้กับให้
ให้ว่าให้ให้ห้าบาทตะเคียนบ่หนึ่ง
ไปเลย
ไหน
สิเด้อว่า
ก็ใส่
ไปให้
จะสิเด้อว่ามื้อนั้นเด้มื้อไปเอากระเดามา
มอลอย พี่เป็ดได้ตายัง
ฮะ เอาไว้หาเมียให้ผมหนะครับผม
มีสกินปืนบ่
มีแต่แม่ใหม่ลูกสองครับบ่
มีสกินปืนยังบ่
เด้อ
บ่
ตอนนี้พี่เป็ดจะใส่บ่
เดี๋ยวอยากได้ก็มาเองเดี๋ยว
โอ้ขาดสิได้ก็บินมาคือนกเจ้ากันครับผมสีเดือวะสีเดือสุดซ่า
พวกไม่มีสกิล
นกเจ้า
ครับ ขายบ่ได้หาได้หาจังซี่ก็หาบ่ได้หรอก
หาทุกชีวิตนะ
อืม
โอ้ยกัดคนมันหามันก็ได้แหละคนมันหานางกินแต่เหล้าขาวมันบ่ได้
ไม่ได้ฮับแหละ
ในคนเขาแต่ง
อย่าไปเอาถอลำบากโอ้ย
ในคนเขาแต่งยังเหลือเหรอ
พอพ่อข้าวมันก็ให้ให้หัดเอาเมียนั่น
แม่นบ่ไปเขาไปของเก่าก็ไปเขาหายบ่
มันมันบ่อิสระใด
ฮะ
หูจังไดว่าเขาบ่ให้เวลาอยู่สองคน ฮะ นี่ ศาสตร์บ่เคยมีเมียมันสิหูหยัง
สามสิบสอง
แม่นบ่
ยังไง
แต่ลองเอาเบิ่งติล่ะสัมผัสเบิ่งถึงรสชาติดิ
สามสิบเก้าบาท
ได้ดมดาเขาแค่มือเดียวแค่นั้นแหละ
นี่
มือหลังนี่ เขาก็ให้ดมอยู่นั่นแหละเฮ็ดผิดมาเขาก็บ่ให้ดมตัว
ไปมา
กำนันตอนนี้อู้สวยแล้วกำนันมา
เอาไว้มาอีก
กำนันมาครับสวยแล้ว กำนันสวัสดีครับผม ไม่ใช่ครับท่านกำนัน ไม่ใช่ครับผม กำนันเพิ่นมาแต่หน้าครับผม
ไอ้ห้อยมาบ่
มื้อนี้วันหยุดวันหยุดบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้
ไอ้ห้อยมาบ่ได้เกิด ไอ้ห้อยล่ะ
เอาผู้ใดนำมาครับผมกำนัน นี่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 ผู้ใดนำมา
เกิดให้เลย
กูก็คือกิน
รถไฟเด้อ
แล้วพี่น้องไปอยู่
โอ้เขามาขี่งัวบ่
พี่ตา
เนี่ย มันไม่ใช่เนี่ยมาขายถึงหัว
อื มเขาซื้อขี่งัวตัวนี้ อาปักบ่นั่น
ว่ะ
ว่าแต่ปักบ่แม่นโอ้ลุงทินตัวนี้
อ๋อเป็น
นี่ก็ที่
โอ้กะที่
บอกบอกมันทำตาตา อ่ะ ไม่เคยได้ไม่เอานะ
บอกหอยเฮาก็เริ่มมานี่แล้วครับผมโอ้ย บ่เอาไว้ให้มันออกลูกออกเต้าให้ขี้เด้อ ฮะ
แล้วก็เส้นปลาเขาอยู่หน้าปังอ่ะ
<laughs>
มันกินจะเหมือนแต่เองก็เอาไปไปหวานอยู่
บอกหอยยังนี่
เชื้อรี่ทนทน
หอยซื้อหลีนะ
เออเขานี่หายมัดได้หยอดเขา
กำนันควายงัวเป็นหยังคือนมย่อนๆนั่นครับ นมเป็นหยัง
เป็นไหมอ่อนนะเป็นไหมอ่อน
บ่มันคือแม่นอยู่ว่าแม่ลูกอ่อนนมมันคือใหญ่คักไงนี่แท้ สงสัยลูกมันบ่ดูดนมมั้งนี่
เออมันบ่ดูต้น
ลูกมันบ่ดูดแล้วมันไอ้
ดูแต่ซ้ำ อันนี้สามเต่า
นมนมมันบวมว่าแต่สีเดือดังไฟเห็นหยังก็เลยจอดเบิ่งว่าหั่น ว่าแต่ดังไฟแบบอยู่ไฟให้งัว
พี่เป็นไปปืนดีว่ะ
ถ้าจะอยู่มันเป็นไง
กูไปละ
โอ้แรงหอนท่านไปเขียวหรือว่า
อ่ะตัวนี้แม่นงัวงัวพันธุ์พื้นบ้านบ่เด้อ
มา
ไทยใหญ่บ่นี่กำนัน แม่นไทยใหญ่บ่นี่
ไปนานเก้าตัว
ฮะ
ไปนานเก้า
ไทยนั่นเก่าแต่เป็นไทยใหญ่เนาะ
ครับ
เขาทายตัวนี้หางัวหางัวพันธุ์แบบนี้เลยจนว่าหาบ่ค่อยพอ
ไปนานเก้า
ลูกเด้ลูกลูกผสมหยังนั่น
ดูตัวหางเดียว
หำเดียว แม่มันเองนะ
ไปดื้อเนี่ยเป็นยังนั่นแสดงว่า จอแล้วเนี่ย ตึงๆอ่ะเราเนี่ยไปหมด
สะดุ้งบ่มสุดน่ะ โอ้ยเด้ยลูกกันไหม แพนด้าแพนด้า ช่วยแล้ว มึงมึงกันถึงนอนจอมั่งนี่กันนั่น เฮ้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาท่าเด้อ เอาไอ้ยาแหลมาท่าให้มัน เขาท่าเนาะมีหมองเลี้ยงงัวคือเนาะ นะครับผม ไปหาทอนเอา ทอนปะ
ไม่ใช่
โอ้ย มันที่ต้องคือมีเมื่อยแท้มองเศร้าลุกขึ้นมาปวดหัวอยู่นั่นไปเลย มันผสมผสานกันหลายโพดทั้งสลาซอทั้งเบียร์ทั้งสี
เหมือนว่าที่เราซีเป็นเหมือนกันไหม
ว่างว่านไปบ่เป็นเลยไหมว่างว่านพี่มาจอดนี่พี่เมาบ่
เอ้าที่มันเป็นเหมือนกัน
เมาไหมเนาะเมามาจากทางอื่นเลย เอาครับผมคอยว่ากันนะครับพี่น้องคอยรอกินหอยครับ